วาเลนไทน์มีเซอร์ไพรส์ จีซู BLACKPINK ส่งสัญญาณคัมแบ็กแฟนๆคอมเมนต์สนั่น วันที่ 14 มกราคม 2568 ทำเอาไลค์คอมเมนต์สนั่น IG เลยทีเดียวเมื่อศิลปินสาวชื่อดัง คิมจีซูหรือจีซู BLACKPINK ได้โพสต์คลิปผ่าน IG ส่วนตัวโซโอย่าขีดล่างขีดล่างที่มีผู้ติดตามกว่า 79 ล้านผู้ติดตามเป็นคลิปพร้อมแคปชั่น 2025.02.14 Coming soon งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างตั้งตาคอยเพลงใหม่ของจีซูในนามค่ายใหม่อย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยม BLISSOO จะออกมาในรูปแบบไหน แถมเธอยังปล่อยในช่วงวันแห่งความรักอีกต่างหาก ทุกคนต่างคาดเดาว่าเพลงรักแน่นอนคิมจีซูเกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม 1995 ที่เมืองคุนโพจังหวัดคยองกี้เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวน 3 คน มีพี่สาว1คนชื่อจียุนอายุมากกว่าเธอ 5 ปี และมีพี่ชายอีก1คนชื่อจองฮุนอายุมากกว่าเธอ 6 ปี จีซูจบการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นที่โรงเรียนมัธยมควาชอนชุงอัง กวาชอนจังกังไฮสคูลในจังหวัดคยองกีและย้ายไปศึกษาต่อในระดับมัธยมตอนปลายที่โรงเรียนศิลปะการแสดงแห่งกรุงโซล School of Performing Arts Seoul จีซูผ่านการออดิชั่นโดยการร้องเพลง I Have a Lover I Have a Lover ของอีอึนมีและเข้าสังกัด YG ในฐานะศิลปินฝึกหัดเมื่อเดือนกรกฎาคม 2011 ในเดือนตุลาคม 2014 จีซูได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง Spoiler Spoiler ของวงดนตรีแนวฮิปฮอป Epic High Epic High ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนได้แสดงมิวสิกวิดีโอเพลง I'm Different I'm Different ของไฮซูยอน ในปี 2015 จีซูได้แสดงโฆษณาประกบกับอีมินโฮในแบรนด์กระเป๋าแซมโซไนท์และเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อได้เป็นนางแบบให้กับชุดนักเรียน Smart Smart ร่วมกับไอคอนกลุ่มดนตรีชายร่วมสังกัดในปีเดียวกันนั้นเธอยังเป็นนักแสดงรับเชิญทางช่อง KBS 2 ในละครเรื่องโปรดิวเซอร์หน้าใสหัวใจกุ๊กกิ๊กร่วมกับพักซันดาราและคังซึงยุนหลังจากได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK ในปี 2016 จีซูรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการอินกีกาโยตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2017 พร้อมกับจินยองวงก็อตเซเว่นและโทยองวง NCT ในปี 2019 จีซูได้ร่วมแสดงในละครจินตนิมิตของ TVN เรื่อง อาทด้าวสงครามสยบบัลลังก์ในบทซานาแร ต่อมาได้รับบทนำครั้งแรกในละครเรื่อง Snowdrop ออกอากาศทางช่อง JTBC แสดงร่วมกับชองแฮอิน YG Entertainment ประกาศชื่อของจีซูเป็นสมาชิกคนที่ 3 ของ BLACKPINK เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2016 ก่อนที่วงจะเปิดตัวในวันที่ 8 สิงหาคม 2016 ด้วยเพลงบูมบายาและวิทเซิลหลังเปิดตัว BLACKPINK ประสบความสำเร็จด้วยการชนะรางวัลศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมหลายรายการซึ่งรวมถึง Asia Artist Award Melon Music Award และ Golden Disc Award และอีก 2 รางวัลจาก Mnet Asia No Music Award ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน 2016 BLACKPINK ออกซิงเกิลอัลบั้มชุดที่ 2 ในชื่อ Square 2 กับเพลงหลัก Playing with Fire และ Stay ในปี 2020 BLACKPINK ออกสตูดิโออัลบั้มเกาหลีชุดแรกในชื่อ The Album จีซูร่วมแต่งเพลง Love Sickle ซึ่งเป็นซิงเกิลหลักที่ 3 ของอัลบั้มด้วย